สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่องบีมบีมธนานะคะ ก็คือวันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็ม 3 กัน แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นคนละวันกับวันที่เราไปฉีดแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้มาอัดคลิปเปิด ก็คือจะไปฉีดวัคซีนเข็ม 3โมเดอร์นาที่เซียร์รังสิตนะคะ ลงทะเบียนของปทุมธานีเหมือนเดิม วิธีการลงทะเบียนเนาะก็จะเป็นเหมือนการลงทะเบียนครั้งที่ 1 เลยเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ครั้งที่ 1 ไว้ให้ดูเนาะก็ไปดูการลงทะเบียนแบบนั้นได้ ส่วนจะไปยังไงต้องทำอะไรบ้างก็ไปดูกันในคลิปได้เลยเนาะรายละเอียดยังไงก็ไปดูในคลิปได้เลยจ้า แล้วก็เราก็จะบอกถึงหลังฉีดแล้ว ก็คืออยากจะบอกว่า ตุบไป 3 วันก็คือแบบนอนอย่างเดียวเลย ก็เลยยังไม่ได้ตัดคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปปิดคลิปอะไรเลย ก็เพิ่งได้มาถ่ายวันนี้ ก็คือตอนนี้ก็วันที่ 4 วันที่ 3 วันที่ 4 แหละ จากที่ฉีดวัคซีนแล้ว อาการก็คือไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรแล้วเลย ก็โอเคมาก แต่ว่าก็คือยังไม่เคยได้ไปตรวจภูมิเท่าไหร่แต่คิดว่าก็น่าจะภูมิขึ้นอยู่เนาะก็ยังไงทุกคนถ้าได้ฉีดแล้วก็มาเม้นบอกกันได้ ถ้ายังไม่ได้ฉีดก็รอฉีดกันได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ